ครับ คุณผู้ชมครับเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ
ทำไม
ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องเล่าการเมืองครับ
มันแปลกๆ ภายในบ้านมันมืดๆวะนะ
แค่เปิดเพลง จอยความกรอบ
มาไหม
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน โมเมนต์ก็จอยได้ แค่เปิดเพลงก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย
ท่านผู้ชมครับ อยากอยากรู้ไหมว่าบ้านผมมันแปลก
ติดล้อใช่บัตรติดล้อเอาเงินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ๆมันไม่ได้แปลกๆแล้วดิ
ใช้ไม่เสียดอก
ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ สาม เดือนกับ Air Carrier สาม ดาวถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ ปวดท้องท้องเสีย
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้ว
แน่นคอ ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล
อยู่กับคุณ
รสเย็น
น้อง
ขาวไทย
มาลายนะครับ หรือว่าน้อง
ค่าไฟ สามเดือนกับ
ซูซี่แบบ
Air Carrier สาม ดาว
จะเรียกว่าตัวเต็มเลย
พฤษภาคมนี้
วันนี้ผมปัญหางานเข้าครับ
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อมสู้แดดด้วยครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้านุ่มเนียนใส
ผมกลับเข้าบ้านหลังนี้ มันไม่ได้เป็นหลังของบ้านนะ
คราบ
ช่วยคุมมันด้วยเซรั่มครีมดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
มันเป็นหลังของ ครอบครัวครับ ซึ่งผมจะออกไปข้างนอกแต่ออกไปไม่ได้
จุฬาเฮิร์บ
ออกไปเลย
ยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้ใสบำรุงร่างกาย
เอาออกไปไม่ได้ก็โดดเลย
ยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากและการ
ตอนนี้ผมอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำก็คือ ออกไปข้างนอกครับ
ผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกอย่างไรครับ
ไปไปเชนหน้ากับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ
ปีศาจเปล่าก็ไม่รู้
คิดว่ามันคงแตะๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดนึงใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ รักตัวเอง ชอบความท้าทาย ต้อง Royal D Whey ประกอบด้วยเวย์โปรตีนนำเข้าจากอเมริกา จึงเลือก Royal D Whey เครื่องดื่มเวย์โปรตีน
ลิฟต์
ยูนอลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกกรดเกลียวเมื่อจะกรดไหลย้อน ยูนอล แสบร้อนกลางอก ไหลย้อนและลดกรด สองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้แคปซูลยูนอล
อยาก
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เมื่อก่อนนะที่ย้อมผมแล้วมันย้อมที่ร้านมากดีนะที่น้องแพรแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
อยากลงไปชั้นหนึ่ง
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้
ลงไปได้ไหมอ่ะ
กลิ่นก็ไม่ฉุนติดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลยติดผมขาวง่ายๆ
ลิฟต์มันใหม่แล้วมัน มันคงไม่ได้ปรับปรุงของคนไทยเลย ว่าแบบ
ออเมาส์เจ ยาชำระ
ตอนนี้ผมขยับตัวไม่ได้แล้ว
เป็นแผ่นใช้ ออเมาส์เจ
<laughs> ขยับไม่ได้อย่างงี้
แคมพีวิตามินวอเตอร์
ผม ผมขยับไม่ได้
วิตามินซีวิตามินซีสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยให้ผิว ฟันเหลืองฟันผุโอแนะนำยาสีฟันเจเดนตัวจริงเรื่องช่องปากช่วยลดกลิ่นปากนานถึงสองชั่วโมง
ยังไง
ฟันดูขาวขึ้นและมีฟลูออไรด์
ยาสีฟันเจเดนดีจริง confirm จากจุฬา
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปี
ออกไปนี่เป็นไงวะ
ที่สุดเช็คค่าไฟผ่านมือถือ้
วู ออกไปแล้ว
แค่ใช้ Air Carrier
Carrier เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
มันก็มืดแต่แต่
แบรนด์ปรับรสชาติใหม่
มันไม่ใช่เมืองอะ
ได้จริงๆลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
ข้างในก็เป็นพวกร้านของของกินที่ มัน
สนับสนุนโดย
ลงมาจากลิฟต์หรือลงมาชั้นสี่
ผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้
ประมาณนั้นอะเออ ลิฟต์ ห้องน้ำก็มีเด้
ช่วงนี้ติดตามเรื่องรอบการเมืองนะครับเริ่มต้นกันที่พรรคพลังประชารัฐนะครับหลังจากที่คุณไพบูลย์นิติตะวันประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่จับมือกับทางพรรคเพื่อไทย
ดูหน้าตัวละครผมก่อน
เมื่อวานนี้ครับทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็สั่งเสียงต่อว่าการจะจับมือกับใครต้องรอหลังเลือกตั้งครับ
มันมาเป็นไปไม่ได้
พลเอก